ก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทวีวุฒิ Channel นะครับผมกับเกม FIFA Mobile นะครับและคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมกับเกม FIFA Mobile นะครับผมและในเกมนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับไม่รอช้านะครับผมกดเข้าไปที่ quest ได้เลยนะครับผมอยู่ที่มุมซ้ายล่างนี่นะครับก็คือกิจกรรมที่ผมได้เล่นผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับและกิจกรรมนี้นะครับก็มีให้เล่นทุกวันนะครับผมมีตามเวลาแล้วก็มีตามกิจกรรมต่างๆนะครับผมที่จะเข้ามาในเกมนะครับต้องเข้าไปทำตรงไหนบ้างนะผมจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นนะครับให้คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม
Wow.
Live Event นะครับและนี่นะครับก็คืออีเวนต์นะครับที่พวกเราต้องทำทุกวันนะครับผม ทำไปทีละกิจกรรมเลยนะครับทำง่ายๆครับผมไม่ได้ยากนะครับผมเริ่มกันที่นี่ก่อนเลยครับกิจกรรม ยู ซี แอล นะครับกิจกรรมนี้นะครับมีให้เล่นสองครั้งต่อวันนะครับผมและมันจะรีทุกๆสิบสองชั่วโมงนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ตีสองนะครับจนมาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนบ่ายสองนะครับผมและกิจกรรมนี้นะครับก็อาจเพื่อนๆทุกคนอาจจะทำถ้าเข้ามาเล่นตอนนี้นะครับอาจจะยังทำไม่ทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับสามารถเอาโทเค็นไปแลกอย่างอื่นได้อยู่นะครับผมอย่างเช่นตังแล้วก็นักเตะนะครับผมอาจจะเปิดได้ก็ได้นะครับผมนี่ครับเปิดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผม
Wow.
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมว่าเปิดยังไงนะครับ ก็นี่นะครับจะใช้ทั้งหมดสามสิบโทเค็นนะครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดให้ดูครับอาจจะเป็นพวกเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าโอเคครับได้มา ห้าหมื่น นะครับผมนี่นะครับก็จะมีของตามนี้เลยนะครับที่เราจะได้นะพวกนักเตะนะครับกับเงินก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับ Top Transfer แต่ตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาก็เดี๋ยวเราข้ามไปกิจกรรมอื่นกันเลยนะครับ มาครับกิจกรรมต่อมานะครับผมก็คือกิจกรรมลีกทัวร์นั่นเองนะครับส่วนเราต้องเล่นตรงนี้นะครับผมให้ครบนะครับส่วนอันล่างนะครับผมจะเป็นการที่ต้องใช้เอ่อ FIFA Point นะครับผมอันที่เป็นเหรียญสีเขียวๆนะครับผมอ่าอันนี้นะครับก็ให้เรานะครับ เก็บนะครับเก็บ ลีกทัวร์นะครับเอามาแลกนะครับนักเตะตรงนี้นะครับส่วนดานี่อาเวสผมแลกไปแล้วนะครับผมก็มาแลกตามนี้เลยนะครับซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับจำเป็นนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ quest ตรงนั้นนะครับสำเร็จได้นั่นเองนะครับผมต้องมาเล่นทุกวันนะครับโอเคครับแล้วก็มากิจกรรมต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือ Daily Training นั่นเองนะครับผม Daily Training นะครับก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับยกเว้นอันกลางอันที่เราต้องเล่นกับทีมนี้นะครับผมอันนี้จะใช้เวลานิดเดียวครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอันนี้จำเป็นมากนะครับผมจะทำให้ quest ตรงนั้นผ่านได้เหมือนกันนะครับ และเรานะครับผมก็สามารถเก็บไอตัว Daily Training นะครับเพื่อที่จะเอามาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับผมอย่างผมนะครับชอบแลกอันนี้นะครับแลกเป็นประจำเลย แปดหมื่น นะครับใช้แค่ห้า Daily Training นั้นเท่านั้นเองนะครับผมและกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็คือกิจกรรมหลักๆที่ทุกคนต้องเล่นนะครับและตรงนี้นะครับก็สำคัญนะครับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมกดเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม
Wow.
Star Pass นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะข้างล่างนะครับจะเป็นฟรีนะครับจะเป็นสายฟรีนะครับแต่ส่วนอันบนนะครับเราต้องเติมซื้อนะครับผมจะใช้เงินประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับผม ในการซื้อนะครับ ก็เราต้องเล่นให้ครบจนเวลร้อยนะครับผมโอเคครับแล้วกิจกรรมทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ